หลังจากที่ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาได้มีรายงานถึงการเทขายกองทุน Bitcoin อี ที เอฟ ตามข้อมูลจากทาง Social Volume กองทุนดังกล่าวได้มีเงินไหลออกสูงถึง เจ็ดสิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ จากสัปดาห์ก่อนหน้านี้ ซึ่งถือว่าเป็นระดับต่ำสุดเป็นประวัติการณ์ของปีนี้ ตามข้อมูลดังกล่าว ได้รายงานว่ามีเงินไหลออกจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบหกจุดสี่แปด ล้านดอลลาร์ ซึ่งเทียบกับ เจ็ดร้อยสี่สิบสี่จุดสามห้า ล้านดอลลาร์ในช่วงสัปดาห์ก่อนหน้านี้ แม้ว่าทาง ไอ บี ไอ ที ของทาง BlackRock และทาง เอฟ บี ไอ ที ของทาง Fidelity จะได้เห็นการไหลของเงินทุนจำนวนมหาศาลในช่วงเวลาดังกล่าว แต่ผู้เล่นรายอื่นของ อี ที เอฟ อย่างทาง Franklin Templeton Vanquis VanEck และทาง Wisdom Tree โดยผู้เล่น อี ที เอฟ ดังกล่าวนั้นยังคงไม่เห็นการไหลเข้าของเงินทุนแม้แต่เพียงเล็กน้อย แม้ว่าการไหลเข้าจะยังคงสม่ำเสมอในกองทุน อี ที เอฟ Bitcoin แต่ข้อมูลยังคงแสดงให้เห็นว่าตัวเลขในสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นน้อยกว่าสัปดาห์ก่อนหน้า โดยยอดเงินทุนไหลเข้ารายวันสูงสุดในช่วงของเดือนนี้เกิดขึ้นในช่วงของวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมโดยทำสถิติสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดหก ล้านดอลลาร์ โดย Fidelity Investment ได้เป็นผู้นำยอดเงินทุนไหลเข้าในช่วงเวลาดังกล่าวด้วยมูลค่าเงินอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสาม ล้านดอลลาร์ และในปัจจุบันในตอนนี้เองราคาของ Bitcoin นั้นมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ แปดหมื่นสองพันเก้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ โดยในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา เราได้เห็นราคาของ Bitcoin นั้นมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันติดลบลงไป ศูนย์จุดสามหกเปอร์เซ็นต์ โดยตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคตัวชี้วัด ซี ดี ซี Action Zone ของเรายังคงอยู่ในโซนสีแดง ซึ่งหากใครใช้ Action Zone นั้น เราได้เห็นสัญญาณแจ้งเตือนถึงการเทขาย Bitcoin อยู่ที่โซนระดับราคา เก้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ยู เอส ดอลลาร์ โดยล่าสุดสัญญาณทางเทคนิคยังคงอยู่ในโซนสีแดงซึ่งบ่งบอกว่าเหรียญนั้นยังคงมีแนวโน้มเป็นเทรนขาลง ซึ่งเรายังคงมองว่าหาก Action Zone กลับเข้าสู่โซนสีเขียวนั้นคงเป็นสัญญาณซื้อที่ดีสำหรับ Action Zone ในฝั่งของตัวชี้วัดที่สำคัญอีกหนึ่งตัวอย่างตัว แมค ดี หรือตัว เอ็ม เอ ซี ดี เองล่าสุดตอนนี้เส้นสัญญาณ เอ็ม เอ ซี ดี นั้นยังคงอยู่ต่ำกว่าเส้นระดับค่าเฉลี่ย เอ็ม เอ ศูนย์ โดยล่าสุดสัญญาณ Histogram ของ เอ็ม เอ ซี ดี เองยังคงบ่งบอกว่ามีแรงขายมากกว่าวันก่อนหน้านี้ แม้ว่าจะยืนอยู่เหนือค่าเฉลี่ย เอ็ม เอ ศูนย์ แต่ดูเหมือนว่า Histogram คงจะกลับหัวลงมาต่ำกว่า เอ็ม เอ ศูนย์ ได้ ในฝั่งของตัวแนวรับและแนวต้านที่สำคัญของตัวฟิโบนัชชีเองยังคงให้ระดับแนวรับที่สำคัญหากบิตคอยน์ร่วงลงมาอยู่ที่โซนระดับราคา หกหมื่นเก้าพันสี่ร้อย ยู เอส ดอลลาร์ ส่วนระดับแนวต้านที่สำคัญแนวต้านแรกที่บิตคอยน์ต้องเผชิญนั้นอยู่ที่ แปดหมื่นสี่พันหกร้อย ยู เอส ดอลลาร์ และแนวต้านที่แข็งแกร่งอยู่ที่โซนระดับราคา หนึ่งแสนสี่พัน ยู เอส ดอลลาร์สหรัฐ